ปืนเดี่ยวไปอันล่านเส้นเพื่พออะไนี่แต่ก้มเบามาอันน่าตัว่าหนีส่วนเล็กหน่อยมากมึงมันเป็นเซี่ยวขายมากมายที่ดูที่เนี่ย บัดนี้วันที่14มิถุนายน2568เป็นวันที่45ที่ข้าพเจ้านางสาวพิญญาด,ดวงนามน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยิยบูชาแดกครูวาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคารพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทกราบพ,พระรัตนตรัยอรหังสมมาสัมพุโทโธพระขวาพุทังพระกันตังอภิวาเทีสวา,า,ากขาตภพระควตาธโมธรรมมังนัมมะสาสุปฏิปันโนพระควตูสาวกสังโคสังคังนัมามี บทบูชาพระภัยรีพินาศอรหังสัมมาสัพพุโธสุจิรังปรินิพุโตผู้ในหิธรมานทธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคตโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธีนาบทบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวดาสัทธังมุนิราชสัสนันตุสักโมคทางสักเคกเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถสคาเมตารุวะนาคะหเนเคหาวัตุมหิเขเตผุมาจยันตุเท วาชละทละวิสเมยะขาขันทะนาคติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาโวเมสุนันตุธรรมสวรนาการโอยัมพัทันตาธรรมสวรนาการโอยัมพัทันตาธรรมสวรนาการลอยัมพัททนตา บทสวดบุพพะาคานมกการนโมตัสสะอรหัตตูนโมตัสสะภะคะโตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะโตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะโตระตูสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสารณะคามนาปาทาพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยมปีพุทธังสารนังขจามิทุติยมปีธรรมังสารนังขจามิทุติยมปีสังฆังสารนังขจามิตติยมปีพุทธังสารนังขจามิตติยมปีธรรมังสารนังขจามิตติยมปีสังฆังสารนังขจามิ บทสวดสัจจกุริยาคาถานตทีเมสระนังอันยังทับ พุทโธเมสรนังวรังเอเตนสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนสัจจวัชนเชนะโสติเมโหตุสัพพทาปวสวดติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตสตรีรจิตตังธรรมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีละติฐิง เอตังนะเมติรัตนังรัตนายวตยวหังสัมมาสโมสริตาวุธวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยขวสัมปะวัตตังอสุมิตะยัมหิปิตะเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาติตะเรสามะสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจจเจเรนจับปะ จักปากปากุกภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทัสถังวินยูหิปันทิตชะชเนหิวิชันยรูปังโลกรมหิเกหิจิกะถดจุปลัรพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตามปีสมุป,ปัสสตังมณสิสุทธปะปสาทาสาปทา,ทาทานังปัน ปุญญติกานะมะสามุตตมะปุญญะปะมะปุญณะภูมังทุกขาปมุจนะมุขะาสรานังคตานางปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพานสัชิกิริยายุป,ปะนิสญญัตย์ถังสัมมากิเลสะมะละโสทะนะสิทธิยาจาสาธุหิอัถะปุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสารนังมะมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหารัตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปุญญปูเชมะจาปิสัสาตังสุปะสันนาจิตตาตัฐานุปาริจริยาสทารตาจาญเยนาอัฏฐาุสุกะเลส,สุกกะเตนะสุขีพระเวมุ เตเชนะตัสสะจักสธาติสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปนามปามานภูโตกุตตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสจัจจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปสาทการโร นามการสิทธิคาถาโยจักขุมามโมหะมลาปะกะโทสามังวัตพุโทโสุขโตว,วิมุตโตมารสปะสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสีเขมังชะนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานามามิโลกัสานาถจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชายะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินา,สาเสมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกัสาวิสุทธิมังคังนินยานิโกธรรมะวะ ธรรมทัรสาธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมมังวารันตังเสรสานามามิโมหปะทาดางังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธ,ธ,ธิโหตุสพ,พันตรายาจวินาเสมเตนตุสัตธรรมเมเสนาสุขานุโคโยโลกัสสาป,ปาปูปักกิเละเชตาสันโตสายังสันตินิโยช,ชะโกจะสวากาตธรรมมังวิธิตังกโรติสังคังวารันตังเสรสานามามิพุทธานุพุทธัง สามาตีสามาตีแล,ล,ละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตูสัพ,พันตรายาเจวินาสเมนตูบทสวดนโมการอะทกะคาถานโมอรหัตตสัมมาส,สัมพุทธสัมมเหสีโนนโมอุตตมธรรมมสะสวาคาตาเสวะเตนิทะนโมมหาสัตมหาสังคาสาปิสุวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสระรัตนตยสัสสะธุกังนโมโอมากาตีตสัสตัสสาวัตุยัสสปิ นโมการัมปภาเวนะวิฆาชันตุปัถวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการรสัตเตชนะวิทิมหิโหมิเตชวาบทสวนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวัสเกสุวิหารติกับรัรตถสมีมหาวเนมหาตาพิกุสังเคณัสทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยคุเยนะสันนิปติดาโหติภะคะวันตังทัสนายาพิกุสังคันจะอัถโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเ ตาท่องโหสีอยังโขภาควาสัเกสุวิหารติกิเป็นรัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกุสังเคณัสทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสเปหวะอารานเตหิทัสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะควันตังทัศนายพิกุสังคันจายนุนัมยามปีเยนะภะควาเตนุปสังกมยามาสังกมิตวะภาควโตูสันติเกปเจกขาถาภาเสยามาตีอัถโคตาเทวตาเสยยะถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาริตตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวามวสุ ว่าเซสุเทเวสุอันตรหิตาภควตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกยมังคาถังอภาสีมหาสมยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังขคิตาเยวะอปราชิตาสังคันตี อัทธโคอัปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทาังอาภาสีตัดรับพิโคสมาธหังสุจิตังอัตโนโอุชุก,กะมะกังสุสารธีวัน,นตานิฆาเหตวาอินทริยานิรัก,กันติปันทิตาตี อธะโคอปราเทวตาภโกตูสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตาวาขีลังเชตาวาปริคังอินทขีลังโอหัจมมะเมชาเตสาร,รันติสุท,าทธาวิมลราชขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาตีอัะโคอปราเทวตาภโกตูสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหทังเทวกายางปริปุเรสันติตีอัะโคภะควาพิโกาอามันเตศเยปุเยนะพิเกเวทัสสุลูกะทาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหติปัตถาคตังทัศนายพิ พิขเวอเฮสูงอติตัมมัทานัอรหันตตสัมมาสัมพุทธเตสัมป the ีพระกวันตานังเอตระมาเยวเทวตาสันนิปติตาสันเทวตาสันนิปติตาอเฮสูงเซยยะธาปิไมหังเอตระหีอาจิกิ e เอตระหิเยปิเตพิเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพ,พระวันตานังเอตัประมาเยวเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีพิขเวเทวกายนานังนามานิกิตายสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกุพะขวตโตปจัสูสุภะขวะเอตัถวจะสิโลกัมมนุกัสามียะถาภูมาตัทสิตาเยสิตา คิรืครับพงวหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจัตเตยตวะวะเนกาเปรวัฒเวตโตอมันติยิสัทสาวเกศาเสนวเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทพคขโวเตสะอาตปะมะกรุงจุตวะพุทธศาสสานังเตสัมปารุระหุยานังอมนุสานัทสานังอเปเกสตัมัะทัคุงสหทัง สหัสสังอัฐสัตตเรงสตังเอเกสหัสานางังอมน,นุสานัมัทสูงอเปเกนันตมัทคุงที่สาสภาพุทธ,ธาอหุงตันจัสพังอภิญญายัววะคิตวานันจขุมาตตัอัมันตยิสัทธาสาวเกสาสานระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิขโวเตจะอาตปะมักกรรงสุตตะวาพุทธศาสาสานางังวิตราเคหิปาก,กามุงในสังโรมปมีอิชยูสพเวิชิตาสังคามาสาวกสตเทว 是的，是。 ตัตัวอมันติยิสัทธาสาวกีศาสนาอรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตายิสามิขิราเฮรูบุพโสสัตตสหสาวญาคภูมากับเร็นวัฏวายอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยสัจสินมุธมานาภิกามุภิกูนางสมิติงวะนางฉะสหัสหาหมาวตาญาคานันตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยสัจสินมุธมานาภิกามุภิกูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสหายาคานันตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนวันตูยะสังสมิิิตงวนอ เตโสรสสะสาหัสายัขานานตะวันนิโนอีทิมันตชุดิมันตวันวันตยะสัตสินมทธมานาพิกามูพิกูนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายัขานานตะวันนิโนอีทิมันตชุดิมันตวันวันตยะสัตสินมทธมานาพิกามุพิกูนังสมิติงวะนาง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนางสตตะสหัสสังยัขานังปยุรุป,ปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกสุป,ปักสมิติงว่านังปุริมาจาัตทิสังราสาทตารถุภาสาสติคันทพานังอาิปฏิมหาราชาเยสัสสิสุปุตตปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลายอิทิมันโตชุริมันโตว,วันนวันโตเยสัสสินโมธรมานาอาธิกรมุพิกุนังสนิติงว่านางัง ทักข <S 々> ีนันจัติสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมภาทานังอาทิปติมหาราชายสสศิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันตูชุติมันตูวันวันตูยสสศิโนมุทมานาภิกกรมุภิกูนังสมิตริงวะนังปัจชิมะจัติสังราชาวิรุปโคปัสสะสตินาคานังอาทิปติมหาราชายสสศิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันตูชุติมันตูวันวันตูยสสศิโนมุทมานาภิกกรมุภิกูนังสมิตริงวะนังอุตตรันจัติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยะคานังอาทิปติ หาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตุชุติมันตุวันววนวันตุเยสัสสิโน,โาน,านุโมธรมนาภิกกรมุพิภูนางสมิติงวรังปุริมาที่สังทัตตะรโธท,ทักขีเนนวิณุหะโอปัชเมนวิรูป,ปคโคกูเวโรอุตรังชิสังจัตตารูตมหาราชา สมันตาจาตุโรท,ทิสาธันละมานาท, Jamie, ทางสุวรรณีกาเป็นวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสคามายาคูเดนทุเวเดนทุวิปูจาวิปุโตสหะจันทโนกาเมเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจับปนาโทโอปามันโยจเทวสุโตจมาตลิจิตตเซนสคันทัพโพนโรราชาชโนสัสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสราชุพิโมธมานาพิกามุงพีกุนังสมิติงว่านังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสตาชกาคัมภรสัตตราอาคูปายา คาสายาติพิยามุนาทัตตารถักอากูนาคายสัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสสมิติงว่านางเยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปักขวิสุทธจักขุเวหายสาวเตวะนัมชปตาจิตตราชุปันาอิติเตสนามังอพยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหายิวาจายิวะวะหะยันตานาคาสุปันาสาระกัางสุพุทังชิตาวชิราชเทนสัมมุทังอสุราศิตาพาตโรวัสวัเสติพิมันโตยสัสสินโนการกัญชามหาพิสมาอสุร ฐานะเวกสาเวปจิตติสุจิติจัปปะหาราโทนมุจีสหัสตันจัพริปุตตานางังสัพเพเวโรจนามกาสันใหตวาพระอญิงเสนนางรามุพัสทามุป,ปาขามุงสมโยธานิพันธันเตพิกูนางสม,มิติงวะนางอาปูจเทวะปัทวีจัดเตโชวายโยตหาขามุงวารุณาวารุณเทมาวาโสโมจายสสะสหะ เมตาการุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัศเสเตทัศสากายาสัพเพนานะตตวันนิโนอิทิมันตชุติมันตูวนตว,วันต,ววนตยสัสสิโนโมดธมานาภิกกรมุภิกุนังสมิติงว่านาง เวนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจัทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขันตานิปุรักิตาวาอาคูมันถาวราหกาวสูนังวาสโวเสโศสกุปะคับปุรนทัตโททเสติทศกายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันตชุติมันตวันนวันตเยสัสสินุมุธมานาภิกกรมุภิกุนังสมิติงวะนังอาทาภูสาภูเทวาชรมขีสิขาิวะอริตกาจโรุชาจาอุมาบุพานิพาสินุมวัรุณาสขสาหธรรมา จาอาจุตตาจัาเนชากาสุเรย่ยาดุจิราอากูอากูวาสาวเนสโนัทเสเตทัสสากายาสาเพนาน,นาตะวันนิโนอิทิมันตชุดิมันตว,วันนวันตเยาส,าสัสโินโมทมานาภิกกาม,มูภิกขูดังสมิติงว่านัง สมานามหาสมานามนุสามนุษสุตตมาคีธาปะทูสิกาอากูอากูมนปะทูสิกาทาภูหารโยเทวะเยจโลหิตวาสีโนปารักามหาปารักาอากูเทวายสัสสิโนทัศเตทัศถาการยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันวันโตเยสัสสีโนมุทมานาพิกามุพิกูนังสวิติงวะนางสุกากรุมหาอรุณาอากูเวคันนาสาสหะโอทาตะไครหาปะมุขหาอากูเทวาวิจักขนา ตธรมันตาหารักขจามิสกาจจยสัจสิโนทนยังคาอาคาปชุนโนโยทิสาพิวัสติทัศเตเตทศกายาสัเพนานัตตวันนิโนอิทิมันตชุติมันตัวนวันตัวเยสสิโนมุทมานาภิกกมุภิกุนังสมิติงวะนังเขมิยาดุสิตายามากัถากาจยสัตสิโนสัมพิตการลมเสถาโชตินามาจาสวานิมานรติโนอาคูอาทาคูปารนิมิตาทัศเตเตทศกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตัวนวันตัวเยสัสิโนมุทมานาภิกกมุภิกุนังสมิติงวะนาง สัทเถเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนาอาคัชุงเยจันเยสัทิศาสหะปวุทธาชาติมัคคีลังโอคตินนัมนาสวังทเขโมคตตะังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรมาปรมาโตจับปุตตะอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจัสุปัคคสมิติงวะนังสหสพรมโลกานังมหาพรมาพิธินตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสิโสท่าเศถษฐาอิสระอากูปเจกวัสวัตติโนเตสันจัมมัจโตอาคาริโตปริวาริโตเตจัสเพปิกันเตสินเทเทเวสพรมาเกย พิกามิปัญสักกันหัดสามะทิยังเอถักขันหัดถัพันธะถาราเคนะพันธมัททูโวสมันตาปริวารเธรถมาวโวมุจิถักโกจินังอิติตาธรรมหาเสโนกันหาดเสนาอเปใสยีปานินาตรละมหาจัสรังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโกทะนัยตัวสวิชุโกตถาสปจุธาวติสังกุโทอาัยยังวสีตัตสพังอภิญญาเยาวะวิจิตวานะจักกุมาตัตัวอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจ่อาตปามักกระงสุดตวาพุทธศาสาสนังวิต ราเคหิปกรามุงเนสังโลมาปีชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโบทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาตี บทสวดมังคระสุตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานัจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังคะรมุตตามังปฏิรูปเทสาวาโสจ่าภูเพจักตะปุญญาจาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคะรมุตตะมังพาหุสัจันจะสิปัญจวินโยจะสุสีกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคะรมุตตะมังมาตาปิตุปทานังปุตตาราสสังฆโห อนานะคุลาจากรรมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจธรรมจริยญจะญาตการันจสังฆโหอนัวชานิกรรม,มานิเอตัมมังคารมุตตะมังอารติวิรติปาปามัชาปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจธทรมเมสุเอตัมมังคารมุตตะมังคารวโจจานิวาโตจสันตุทีจักตันยุตากาเลนะธรรมสวนงังเอตัมมังคารมุตตมังขันตีจะสร วจัตตาสมานานันจทัสนังการเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคารมุตตมังตปูจัพรมจริยนจอริยะัจานทาัสนงังนิพพานาสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธสโลกะธรรมีหิสิตังยสะสานะกรรมปติอสุกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพัทโสตถีขัันติตันตสังมังคารมุตตะมันตีบทสวดรัตนปริศ ยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายรัตนังปณีตังเอเตนะโนสัมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปีพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุขายังวิราคังอมตตังปณิตังเยธาชกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกินจีธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเศธโปริวันณียิสุจิงสมาธิมานันตรีกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโนวิชติธรรมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโห โยตุเยบุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพภราณีธรรมปีชังเครัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสทันเหนานิกามิโนโคตามมสาสนำหิเตปฏิปตามะตังวิไคหัลธามุธานิพุตินผู้เจมานา อิธรรมปีทังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานังนวังนาถิสัมภวังวิรัติญาติตายาติเกพวัสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายธายมปฏิโปอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุบทสวดธรรมบุสหัสวอัตตอัตตาเหวะอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทั์ ทันตสาโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวสคันทัพโพนมาโรสหพรหม,มุนาชิตังอปปชิตังกยิราตหารุปสัสช,ชันตุโนโบทสวดเกตปุตสูตรภาสิมิตังอิเตนะภะกวตาชานาตาปาสัสปัสาตาอรหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอหาตุมเหมาอนุสอนุสสเวนามาปรามปรายามาอิติกิรยิยามาปฏิกะสัมปทานเนนะมาตก,กะเหตุนะ ตุมานายคัมเหนะมาอาการัปปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานคันติย,มา,พะพะตา,ยามาพัพพารูปตายะมาสัมโนโนคารุยถาตุมเมหอัตตานาวะชาเนยยาถาอิเมธรรมาอากุร라อิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุขราหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอาหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัตตุเมหิปชาเฮยยาถายถาตุมหอัตตาเนว วัชาเนยยาธาอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาสะนวะชาอิเมธรรมาวินยุปสัตตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาหิตายาสุขายะสังวัตติอัาตุมเมเหอุปสัมปัชะวิหารเยาธาตี บวสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตธรมะปมายุงชรูปานีตาสันติตานาเอตังพังมรนิเปกขมาโนปุญญานิไกยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธรมัปมาุงชรูปานีตาสันติตานาเอตังพยังมรนิเปกขมาโนโลกามิสังปชาหสันติเปโขโยทากกายะนะสังยมมวาจายอุทเจตสาตังตัสสะเปตสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะโรติปุญญังธรรมโม เวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาทุกขติมคัจฉันติธรรมจารีสัพเพสังคารานิจาติยถายาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุเขสไอสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุกเคสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนิตาติยถาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุกเคสัมมาโควิสุทธิยา บวสวดอปันนกะชาดกอปันนกถฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตะธัญญายเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสารนังยันติบพพาตานิวนานิจอารามรุกขเจตยานิมนุษสาพยัตตัญชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรนมุตตะมังเนตังสรมาคัมมาสภพะทุกขาปมุตจติ โยจากพุธทธันจะธรรมันจะสังคัญจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานีสัมมปัญญ,ญายปสตทิทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะาสาัจจกักติจะอติกมังอริยัจะาอทังคีกังทุกขูปะสมคคามินงังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารม,มุตตะมังเอตังสารม,มาคมามาสภาพะทุกขาปมุจจติ บทส,สวดพันเทศกรัตนาคาถาอตีตังนานาวาคเมรยานปบตินกังเขอนาคตัง,ตงบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัติยะทัดตีตมปะฮีนันตะตังอปัตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอย่างยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะยโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังปุปปังตังวิถามนุภะรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ครอนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนั้นเนืองๆือง,องให้ปลุกปลงเถิดอัจเชว่กกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตัมตันที่ตังตังเวพันเตกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทางกลางวันและกลางคืนนั่นและว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล บทสวดอภินหักปัจเเวคณะป,ปถาถาชราธรรมมัหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมัหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมัหิมราณางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมาหนาปเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมธายาธากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกริสามีกรลยานังวาปาปกังวาตาสทายาธาพระวิสามีเราทํากันอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันิทุกขพยาปตาจัน so ิพยาโสกปตาจันิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาสะอัมเหหิสัมปรทางคุณยะสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทิยาทานังทัันตุสัธายสีรังรักขันตุสัพพาภาวนาพิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตาสเพพุทาพระปตปจิกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพระธามิสัพโสบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันทัพมะยังปฏิทานคาถาโยพระนามสี ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปะเรโพธิะเรตหิงตหิงตาธรรมฐานเนนาวิพาวันตุปูชิตาโสถิงโสถิงกรโรนเตถาวิหารมัททะเลเทราจามชานาวาการจะพิขโวสารามิกาเททานัปปติอุปสักกาคามาจาเทสนิคมาจะอิสราสัมปา นภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราพุชายเยปิจันเทวสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสกรรนุสังขยังธาตุจีร,รังจตั้งธรรมโมธรรมัทราชบุคคาสังคฆหุนตุสมังโควะอัธายะจิหิตายะจาอัมเหระกตุสัตธรรมโมสัพเพปิทุธรรมจาริโนวุถิงสัปปะปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาอันธรมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสบุญยสีทานิกัตตะยานัญญานิกัตานานกัตานิเมเตสันจ์ภาขีโนโหนตุสตานันตาปะมานาาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจับยะทิฏฐาวาอันเยมชันตะเวริโนสตตาติ ิติทันติโลกัสมิงเตภูม,มาจัตุโยนิกาปัจเจกะจัตุโวการาสังสารตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทายูมายาธินานับปุญญานางอนุโมทนะเหตุนาสัเพสตาสาัทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปทันจปะปปโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และบุญแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดส,สีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบดสวดมนต์พระสูตรพระปริยัติพระาคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกรีงไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรวัดปรวรนนิเวศ าตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเธอ